สวัสดีครับตอนนี้ผมอาจารย์ธาดานะครับขอแนะนำนะครับกุมารทองนะครับ อันนี้สวยงามมากแล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เป็นน้ำมันพราย ขลังถ้าของอาจารย์ธาดาแนะนำต้องขลังแต่ใครสร้างยังไงเรามารู้จักกันครับท่านอาจารย์
จะหน่อครับ
เหนาะ
สำนักพุทธาเวทย์
สำนักพุทธาเวทย์นะครับอยู่ตรงปทุมธานีนี่เอง กุมารอะไรคะท่านและน้ำมันเนี่ย
เป็นกุมารลูกกอกครับ
ชื่อกุมารลูกกอกนะครับแล้วก็น้ำมันนะฮะน้ำมันบอกว่าเป็นน้ำมันพราย แล้วก็น้ำมันอะไรส่วนผสมอย่างดี
เป็น คือน้ำมันนี้เป็น ว่านเกี่ยวพวกเสน่ห์ทางโชคลาภค้าขาย
เมื่อกี้บอกผมน้ำมันพราย
แล้วก็มีส่วนของพายผสมอยู่เป็นมวลสารเชื้อพายผสมอยู่ครับ
วิธีใช้วิธีบูชาเอาไว้ดีทางไหน
ก็คือโชคลาภค้าขาย คุ้มครองดูแลบ้านครับ
มีตัวตนเป็นพรายกระซิบได้ใช่ไหมครับ
คือเอาไปเนี่ยคือหนึ่งเอาไปเลี้ยงที่บ้านเนี่ยคือหนึ่งเอาน้ำบูชาหรือนมเนี่ยต้องดูดขึ้นแล้วสองต้องมีเสียงแล้วมีรอยเท้าแล้ว เอาไปต้องมีแล้วถ้าไม่มีก็คือเอากลับมาให้อาจารย์ใหม่อาจารย์จะเรียกจิตเรียกน้ำให้ใหม่
ครับผม ครับ
สามารถที่จะมาเปลี่ยนเอามาที่สำนักได้เลยถ้าไม่มีตัวตนนะครับ
แล้วตั้งชื่อเข้าบ้านต้องตั้งชื่อก่อนเลยใช่ไหม
คือถ้าคนที่มาเอาสำนักก็คือมีชื่อในใจแล้วก็มาบอกอาจารย์อาจารย์จะเรียกนามเรียกชื่อให้แต่ถ้าไม่มีชื่อก็ให้เรียกว่ากุมารทองลูกพ่อกุมารลูกกอกอะไรเงี้ยให้เรียกแบบชื่อมงคลหน่อยเงี้ย
อ๋อตั้งชื่อเอาเองเลย
เรียกเป็นลูกกุมารลูกกอกได้เลยครับ
นะครับสำหรับใครที่จะบูชาทางไปรษณีย์ไปนะครับ
ครับ
โอเคนะครับจะสนใจนะครับท่านก็ดูละนะครับติดต่อด้านล่างนี้เลยนะครับ